สวัสดีครับ ผมช่างปอมนะครับ วันนี้กลับบ้านไวครับ ลองดูบ่อปลาของผมกันนะครับ หน้าน้ำก็ใสเคลียร์มากนะครับ ช่วงเช้าก็มีบ้างครับที่จะเป็นฟองหน้าน้ำนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย ระบบก็จะจัดการของเขาเองนะครับ น้องปลาก็จะว่ายสดชื่นตลอดทั้งวันนะครับ ก็จะมาขออาหารทุกครั้งนะครับ บ่อนี้ก็จากที่เพิ่งลงเพจไปนะครับ ลงทำไปได้ประมาณตอนนี้ก็น่าจะ สองถึงสาม ปีแล้วครับ แต่มีโอกาสเพิ่งได้ทำคลิปวิดีโอลงไปนะครับ อันนี้เป็นน้องปลาล็อตใหม่ครับ น้ำก็ใสเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ล็อตใหม่เพิ่งลงไปได้ประมาณก็ยังไม่ถึงเดือนนะครับ คุณภาพน้ำก็ดีครับสำหรับบ่อของผมเนี่ยเป็นบ่อมีหลังคานะครับ แต่สำหรับบ่อเล็กเนี่ย แสงสว่างส่องเข้าไปไม่ถึงครับ มันจะอยู่ไกลหน่อย ผมก็เลยต้องทำช่องแสงนะครับ ช่องแสงไว้นะครับ เพื่อให้สีตัวปลาเนี่ยมีสีที่เข้มนะครับ แล้วบวกกับการล้นน้ำตลอดของผมนะครับ ตัวปลาก็จะมีสีตัวที่ขาวนะครับ นี่ครับ น้องปลาสดชื่นมากๆเลย ท่านใดที่อยากทำบ่อปลานะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ทางเพจรับทำบ่อปลาคาร์ฟเชียงใหม่นะครับ ทาง Facebook นะครับ ไม่ก็อาจจะ search ใน Google ก็น่าจะขึ้นอยู่นะครับ ราคาก็ย่อมเยาครับ ยิ่งทำบ่อใหญ่ก็ราคาก็ยิ่งถูกนะครับ รับรับประกันน้ำใสครับ แล้วก็มี service หลังการทำด้วยนะครับ หรือท่านใดเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มีปัญหาในการเลี้ยงปลาหรือทำบ่อปลาเองนะครับ มีปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ